สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาแนะนำสกินแคร์ที่ใช้เป็นประจำตลอด 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ คือเมื่อ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ยไปเลเซอร์มาหน้ามาทำให้หน้าเป็นสะเก็ด การบำรุงผิวเนี่ยจะต้องบำรุงให้ผิวหน้าได้รับการบำรุงให้มันชุ่มชื้นเพื่อให้สะเก็ดมันหลุด ทีนี้เนี่ย ก็เลยไป search ใน Google ก็เลยได้ตัวนี้มา จะเป็นครีม Skinlita นะคะ รีวิวมันเยอะมาก ครีม Skinlita เนี้ยจะเป็นครีมเมือกหอยทากไข่มุก ลักษณะเนี่ยจะเป็นเมือกหอยทากยืดๆ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ทีนี้เนี่ยครีมเนี้ยมี2 character ก็คือ character แรกคือเมื่อมันซึมเข้าผิวปุ๊บทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นและตื่นเช้ามาเนี่ยหน้าไม่มัน แล้วก็ character อีก character นึงเนี่ยคือจะเป็นส่วนของการเคลือบผิว ในที่นี้คือจะมีประกาย shimmer อ่อนๆ แล้วแต่งหน้าเนี่ยหน้าติดทั้งวัน เครื่องสำอางเช้าเย็นๆเนี่ยไม่หลุดเลย ก็เลยในส่วนตัวที่ใช้เนี่ย อาทิตย์แรกอะใช้ปุ๊บอะสะเก็ดหลุดเกือบหมด ส่วนอีกอาทิตย์นึงเนี่ยพอสะเก็ดหลุดออกหมดแล้วอะหน้านุ่มนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมาก ก็เลยอยากจะมาแนะนำครีมดีๆนะคะ Skinlita นะคะ